สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ FMWORLD นครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้จะมารีวิวระบบน้ำมันส่งกำลังพวงมาลัยไฮดรอลิกห้องเกียร์และห้องเฟืองท้ายค่ะ มาดูที่ระบบพวงมาลัย power ใช้น้ำมันไฮดรอลิกในกระปุกส่งกำลังโดยปั๊มไฮดรอลิกให้กับกระบอกเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา ใช้น้ำมันประมาณ หนึ่ง ลิตรกว่าค่ะ ระบบไฮดรอลิกยกอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลัง และมีใบมีดหน้า และอุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆ โดยใช้น้ำมันอืดซึ่งอยู่ด้านบน มีเข็มวัดระดับและตัวเติมน้ำมันอยู่ด้านหลัง ซึ่งจะแยกออกจากน้ำมันเกียร์และน้ำมันเฟืองท้ายค่ะ น้ำมันห้องเกียร์และน้ำมันเฟืองท้ายนะคะ มีหน้าที่หล่อลื่นห้องเกียร์และเฟืองท้าย ซึ่งใช้น้ำมันเกียร์อยู่ในห้องเกียร์และห้องเฟืองท้ายค่ะ แล้วก็ทีเด็ดของ FMWORLD เลยนะคะ น้ำมันสามอย่างจะแยกห้องบรรจุ และแยกน้ำมันโดยอิสระ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุงและดูแลรักษาค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ในรถไถ FMWORLD ทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจรถไถ FMWORLD นะคะ สามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือโปรโมชั่นได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะมารีวิวรุ่นไหนรอติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ